ช่วยเปิดภาพป้าติ๋มให้ดูหน่อยอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับความรักความกตัญญูผมใช้คำนี้ได้เลยป้าติ๋มมีต่อแหม่มเนี่ยเยอะมากเยอะขนาดไหนรู้ไหมขนาดที่ว่าผัวป้าติ๋มวันนี้เปิดใจช่องแปดเป็นที่แรกและครั้งแรกบอกว่าทุกวันนี้ป้าติ๋มแกเครียดเหลือเกินแกไม่ได้อยากได้เงินของแหม่มแล้วแกก็ไม่รู้ด้วยนะว่าอยู่แหม่มจะยกให้แกมารู้ก็เพราะว่าเข้าใจว่าพี่ทนายกับตำรวจมาบอกว่าป้าป้ารู้ยังป้าได้มรดกนะป้าก็เออเออแต่ป้าก็ยังมาเช็ดถูบ้านตามปกติฮะตัดภาพไปที่สามีป้าติ๋มเลยวันนี้สามีป้าติ๋มเปิดใจกับเราคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูสามีนะฮะคนได้เงินมรดกซึ่งตอนนี้อาจจะยังต้องยื่นศาลก่อนเพื่อจะได้สิทธิ์ครอบครองนะฮะมันมีภาพอินเสิร์ตตอนที่ผัวเก็บขวดอะเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้ดูหน่อยผัวเก็บขวดนะฮะ
เก็บขวดขาย
ผัวเก็บของเก่าอยู่นะฮะคนกำลังจะได้ตอนนี้เอาจริงนะแกได้รถแล้วนะถ้าโดยหลักถูกไหมแกได้เครื่องเพชรเครื่องทองแล้วนะโดยหลักพินัยกรรมสมบูรณ์แล้วนะเพราะของพวกนี้จัดการได้เลยจบถ้าไม่มีใครมาแย้งถึงแย้งก็ไม่ได้ผู้กำกับบอกคุณผู้ชมฮะผัวยังเก็บขวดไหนเมเล่าซิคืออะไรเนี่ย
คือทางด้านน้องนฤทธิ์ก็ไปเจอทางด้านลุงสมชายเนี่ยนะคะกำลังเก็บขวดอยู่เพราะว่าแกขายของเก่าแกก็ยังคงใช้ชีวิตปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะปรากฏว่าน้องนฤทธิ์พอไปเจอก็เลยไปคุยตอนแรกไม่รู้หรอกว่าแกเป็นสามีของป้าติ๋ม
เออ อืม
ก็เลยคุยไปคุยมาเอาผมนี่แหละสามีของป้าติ๋มเนี่ยนะคะน้องนฤทธิ์เลยถามเลยเอ้าเราเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าลุงรู้ไหมว่าป้าติ๋มเนี่ยเขาได้มรดกเป็นร้อยล้านลุงบอกว่าก็เพิ่งรู้ไม่กี่วันที่ป้าติ๋มเนี่ยมาเล่าให้ฟังแต่ลุงเนี่ยนะพูดถึงแหม่มไปร้องไห้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
อืม แกร้องไห้ด้วยนะลุงก็ร้องไห้วันนี้มันมีช็อตหนึ่งในทีมงานลองเปิดหน่อยก็ได้คู่ขนานกันเห็นบอกลุงแกร้องไห้แกรักแหม่มด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่แกรัก
แล้วบอกว่าแหม่มเนี่ยดีกับป้าติ๋มมากแบบถ้าภาษาบ้านๆคือโคตรดีเลยเจ้านายคนนี้คุณผู้ชมฮะและที่แหม่มรักป้าติ๋มมากเพราะอะไรไหมวันนี้เราเพิ่งรู้ลุงบอกคุณเชื่อไหมเมียผมเนี่ยนะเวลาแคทเธอรีนเนี่ยมะเร็งเขากำเริบเขาปวดเขาทรมานกลางดึกเนี่ยลุงบอกคุณรู้ป่ะเมียผมเนี่ยแคทเธอรีนโทรหาเลยบอกป้าติ๋มป้าติ๋มเหมือนคงจะคุยภาษาไทยนะบอกให้ป้าติ๋มมาหาหน่อยแคทเธอรีนทรมานเหลือเกินคุณผู้ชมเชื่อไหมป้าติ๋มแกก็ไปฮะ
ไปตลอด
ดึกดื่นตีหนึ่งตีสองป้าติ๋มไปหาแคทเธอรีนตลอดด้วยความที่เหมือนกับเขาเรียกว่าไงนะเหมือนแม่ลูกกันอะ
เหมือนคนในครอบครัว
มันเป็นคือคนในครอบครัวกันแล้วป้าติ๋มก็รักแหม่มเนี่ยนะฮะเหมือนกับดังย่าสนิทลุงบอกเมียผมเนี่ยยังไปเลยตีหนึ่งตีสองเวลาแคทเธอรีนเขาโทรตามเนี่ยคือมันเหมือนกับคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นคนอื่นจ้างห้าร้อยทำความสะอาดเสร็จกลับบ้านแต่ป้าไม่ใช่นะฮะคือเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวดูทำความสะอาดป้าทำให้หมดฮะจากแม่บ้านคนหนึ่งนี่จึงไม่แปลกใจว่าวันนี้ทำไมแคทเธอรีนถึงวางแผนไปหาทนายก่อนสามวันแล้วยกมรดกทั้งหมดให้กับป้าติ๋มโดยการเซ็นกำกับแหม่มเขาก็รอบคอบนะถ้าพูดตามนี้แหม่มก็คงจะรู้แหละว่าข้อกฎหมายต้องเซ็นกำกับ
ค่ะ
แหม่มถึงทำตัวสมบูรณ์ให้เสร็จเลยวันนี้ลุงเล่าไปร้องไห้ไปบอกผมไม่นึกเลยว่าเมียจะได้รับมรดกร้อยล้านลุงพูดทั้งน้ำตาว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมียมาพูดให้ฟังแล้วร้องไห้ ลุงบอกว่าผมอยู่กับเขามาสามสิบปีเรามีลูกด้วยกันสี่คนผมเป็นคนเกาะสมุยมีอาชีพรับจ้างทั่วไปไปฉีกใบจากรายได้ไม่แน่ไม่นอนหรอกคุณบางวันป้าติ๋มก็ต้องไปทำงานเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยเห็นบอกว่าป้าติ๋มเนี่ยเขาไปรู้จักกับแคทเธอรีนได้สิบเจ็ดปีแล้วตอนนั้นแกไปสมัครเป็นแม่บ้านกับนายจ้างฝรั่ง ซึ่งก็รู้แต่ว่าแคทเธอรีนป้าติ๋มรับใช้นายจ้างคนนี้มาเป็นอย่างดี รักและเคารพเจ้านายมากที่สำคัญก็คือแต่ตัวเองไม่เคยเจอแคทเธอรีนเลยนะ
อ่าไม่เคย
รู้แต่ว่าป้าติ๋มออกบ้านตอนดึกๆเนี่ยป้าติ๋มจะต้องไปรับใช้เจ้านายเพราะว่าเจ้านายป่วยหนัก ที่สำคัญก็คือแคทเธอรีนจะโทรศัพท์มาหาป้าติ๋มเจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาเนี่ยนะฮะดึกดื่นแค่ไหนแคทเธอรีนก็จะโทรมาป้าก็จะขี่มอเตอร์ไซค์รีบไปหาแคทเธอรีนขนาดนอนแล้วป้าก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ตอนดึกไปหาเขาอีกป้าเคยบอกอย่าคิดมากนะแคทเธอรีนเหมือนครอบครัวเราแล้วตอนนี้ โอ้ป้านี่แกสุดยอดจริงๆอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วมันมีเรื่องหนึ่งผมเล่าแล้วก็ขนลุก มันมีข้อมูลตัวหนึ่งเรื่องการโอนเงินคุณผู้ชมรู้ไหมว่าก่อนแคทเธอรีนอะตีสองกว่าๆจะลั่นไกเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะแกโอนเงินมาให้ป้าติ๋มกลางดึกนะฮะ มีเพจให้ดูสักนิดหนึ่งตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ป้าติ๋มงงนะฮะแคทเธอรีนโอนมาก่อนตายคืออะไรมะเดี๋ยวลองเปิดข้อมูลให้ดูสักนิดหนึ่งปรากฏว่าอยู่ๆคืนนั้นเลยใช่ไหมวันที่เท่าไหร่นะเมย์
ยี่สิบแปดข้ามยี่สิบเก้าเพราะว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยตอนที่เราเห็นตีสองเนี่ยภาพกล้องวงจรปิดไฟเปิดปิดเนี่ยก็คือประมาณตีสองวันที่ยี่สิบเก้าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือรอยต่อยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้าแกก็โอนเงินมา
เออเออเออ คุณผู้ชมครับ สองหมื่นสองพัน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยป้าติ๋มรู้นะฮะว่าอ๋อเงินเดือนฉันแหละเงินเดือนฉันสองหมื่นสองพัน
เงินเดือนใช่
แต่อยู่ๆแหม่มโอนมา ห้าแสน ตอนนั้นป้าติ๋มไม่รู้นะฮะ
อืม
คือป้าติ๋มคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมแหม่มโอนเงินมาให้เรา ห้าแสน วะตอนนั้นจนตอนเช้าที่คุณผู้ชมเห็นน่ะป้าติ๋มขี่มอเตอร์ไซค์แถ่ๆๆกลับไปมีภาพตอนเช้าอ่ะที่ป้าติ๋มขี่เข้าไปหลังแหม่มตายอ่ะที่ขี่ไปที่บ้านใช่ไหม ป้าติ๋มไปรู้นะว่าอ๋อห้าแสนแหม่มโอนมากลางดึกเพราะจะให้ป้าติ๋มจัดงานศพแล้วพอไปเปิดพินัยกรรมพอไปเปิดอีเมลตามที่แหม่มเขาส่งมาห้าแสนคือค่างานศพ
อืม อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมป้าติ๋มเนี่ยแกเหมือนเสียใจมากแกบอกถ้าแกเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นนะว่าห้าแสนคุณให้ฉันเพื่อจัดงานศพฉันจะไปหาคุณแล้ว แกไม่ได้เอะใจแล้วแกก็ไม่กล้าถามแหม่มแกกะจะไปถามตอนเช้าฮะ
ใช่ ใช่เพราะว่าแกบอกว่าแกบ่นกับลุงสมชายสามีอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนายจ้างโอนมาเยอะขนาดนี้จะไล่แกออกหรือเปล่า
เออ อ๋อเหรอ
คืนหน้านั้นแกยังนอนไม่หลับอยู่เลยแต่แหม่มมาส่งข้อความตามหลังมาจากการโอนเงินบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะไม่มีอะไรซับซ้อนแต่แกก็คิดว่าเออหรือจะไล่ฉันออกทำไมโอนเงินมาให้ฉันเยอะขนาดนี้จนกระทั่งมารู้ตอนเช้าเนี่ย
ว่า โอ้โห ตอนเช้าที่ขี่รถไปเจอร่างแหม่มตายแล้วถึงได้รู้ว่าแหม่มฝากห้าแสนไว้ทำงานศพ
ใช่ ค่ะ
อีกร้อยล้านป้าติ๋มเอาไปได้เลย
อืม
โอ้ยสุดยอดจริงป้าติ๋มมีเสียงสามีนะฮะซึ่งวันนี้ยังเก็บขวดขายเหมือนเดิมฮะ
ผมก็ไม่ต้องใจผมว่าคนธรรมดา
คือเขารักกันมานานแล้ว
ครับผมก็ธรรมดาอยู่กับเมียกับเลย
อืม
กลางคืนแต่ว่าที่วินล่าหนึ่งอะไรเสียดึกๆก็ต้องไป
อืม อืม
น้ำรั่วไฟดับ
อืม
แกก็โทรมาเรื่อย
แปลว่าทุกวัน
และแกก็ต้องโทรมาด้วย
อืม
ปกติไปผมก็ต้องไปส่งที่วินล่าหนึ่ง
อืม
กลางคืนให้เมีย ผมก็ต้องไปส่ง
อืม สมบัติคือที่ได้มาเนี่ย คือเราก็ยืนยันว่าเราไม่ไม่ขายเราก็คืออยาก
เอาเชื่อใจผมได้เลย
อืม
ครับ
คือพ่อบอกยังไง คืออยู่กับป้าติ๋มเนี่ยคือใช้ชีวิตพอเพียงเหรอครับ
ครับ
ยึด
นี่เนี่ยอยู่แบบนี้เนี่ย
แกก็เป็นคนพอเพียงชอบทำบุญไปวัด
ครับ
อืม
แล้วกับชาวบ้านอะไรเขาก็ไม่รุงรินเขาไม่ไปโวยวายว่าเคยถึงเคยอย่างไรแต่ว่าเขาเขาก็ไม่เกี่ยวไม่สนเขาไปในเรื่องของเขา
อืม
มันผมผมจะออกไปข้างนอกเอาขยะไปทิ้ง
ครับ
มันก็โทรว่าวันนี้กลับบ้าน มืดหน่อยเพราะว่าเจ้านายเสียแล้ว
อืมอืม อืมลอง
ครับก็ไม่บอกว่าเป็นการยิงกันอะไรก็ไม่บอกนะแต่ว่าเจ้านายเสียแล้ว
อืม อืม
ครับ
กลับมาบ้านตอนดึกแกนอนไม่หลับเลยเหรอ
ไม่หลับ
อืม
ไม่หลับตั้งแต่คืนที่ไอ้
อืม
ที่ว่าอะไรที่เขาเอาเงินนั้น
อืมอืมอืม
เงินเดือนให้
อ๋อ เออเออเออ
คนนั้นนั้น
อ๋อ
ทีนี้พอมาตีตีหนึ่ง เสียงว่าเงินข้าวอีกห้าแสน
อืม
นะที่ว่า
เออเออ
แต่ก็ไม่รู้ไม่หรอกว่าเขาจะทีนี้มันก็กังวลใหญ่ เพราะว่าเอินข้าวให้คนนานแล้ว
เออ
คนจากคนสวนและมันใช่ไหมแฟนผมนี่แหละ
เออ เออ
ทีนี้อยู่ๆคนก็มาอีกห้าแสน
อ๋อ
ทีนี้มันนอนไม่หลับเลยไม่รู้ว่าลูกพี่จะจ้างให้ออกหรือยังไง
โอ้
โอนเงินข้าวมาอีกครั้งหนึ่งห้าแสน
บอกว่าพรุ่งนี้คุยกัน
ครับ
อื
แต่เมียไม่ได้พูดคำนี้นะ
ม ถ้าเกิดคุณแคทเธอรีนเขาฟังอยู่ คุณพ่อในฐานะตัวแทนครอบครัวเนี่ยมีอะไรอยากบอกแกไหม
ฮะ ก็ให้แกไปอยู่เป็นสุขนะ
ครับ อืม
ทางที่ที่แกบอกว่าอะไรอะไรบอกผมจะทำให้หมดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม เงินมันมากมาย
ครับ
อืม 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 อืม
และอื่นก็ไม่ใช่ของพวกผมด้วยคนแก พวกผมจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถ
อืม อืม ครับ
ครับนี่คือน้ำตาของคนดีจริงๆอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เนี่ยตัวสามีป้าติ๋มเปิดบ้านเมย์เป็นไงนะแกขอใช้ชีวิตพอเพียงนะฮะ
คือ ใช่
แล้วจริงลุงกับป้าถ้าจะใช้เนี่ยนะไม่มีใครว่าถูกไหมเพราะเขาได้โดยชอบธรรม
อืม ๆ ค่ะ
ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจะได้ไม่ต้องเก็บขวดอีกแล้วเนี่ยนะฮะแล้วแหม่มเองเนี่ยถ้ามองอยู่บนฟ้าคงอยากให้ป้ากับลุงมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องไปตากแดดเก็บขวดเหมือนเก็บขยะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้แกเปิดบ้านให้ดูจริงๆสร้อยคอทองคงทองคำอะไรเนี่ยแหม่มก็ได้มาหมดแล้วเนี่ยนะฮะแต่แกก็เก็บเอาไว้แกไม่ใช้อีกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือยังไงแกเปิดบ้านทำไมเมย์
แกพาเขาไปดูในบ้านบอกว่าที่บ้านเนี่ย
โอ้
ได้ติดรูปในหลวงรอเก้าไว้ที่ผนังด้านนอกแล้วก็ในบ้าน
เออ
คือลุงสมชัยบอกว่าถึงแม้ผมจะได้สมบัติเยอะแยะมากมายนะแต่หลังจากนี้ครอบครัวผมก็ยังขอใช้ชีวิตเหมือนเดิมคืออยู่แบบพอเพียงตามคำสอนของในหลวงรอเก้าเป็นอะไรที่สบายใจแล้วก็ดีที่สุดแล้วซึ่งหลังจากนี้ทรัพย์สมบัติที่ได้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะทำบุญบริจาคส่วนหนึ่งแล้วก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาของลูกทั้งสี่คน
นี่ อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะให้ลูกชายเนี่ยบวชหน้าไฟให้กับแหม่มด้วย
คุณผู้ชมฮะนี่คือความรักของครอบครัวนี้แล้วเขารักรอเก้ามาก
ใช่ค่ะ
ขอเลือกชีวิตนี่ฮะคือคนเราเองเนี่ยชีวิตเขาวางแผนจะไม่ไม่วางแผนชีวิตเขาดำเนินการมาอย่างดีตลอดด้วยความซื่อสัตย์กับเจ้านายเขาคุณผู้ชมเชื่อไหมป้าติ๋มจะให้ลูกชายบวชให้แหม่มนะฮะ
อืม
แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวหลังเก็บอัฐงอัฐิเสร็จเนี่ยพูลวิลล่าพูลวิลล่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจะไม่ขาย
ค่ะ
จะปล่อยให้เช่า
อืม
ก็เป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งจะบริจาคเพื่อเป็นกุศลให้กับแหม่มด้วย ขณะที่วันนี้คุณผู้ชมครับมันมีมุมก็คือนอกจากทางสามีเองเนี่ยเขาจะเปิดใจกับเราแล้ว ล่าสุดเลยเนี่ยนะมันจะมีภาพตอนทำบุญกลับมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าพอวันนี้ เราได้เห็นความดีของป้าติ๋มแล้วเนี่ย ล่าสุดเนี่ยป้าติ๋มเองเนี่ยพอวันเกิดใช่ไหม
วันเกิด
ย้อนภาพป้าติ๋มทำบุญวันเกิดหนึ่งวันก่อนแหม่มจะจากโลกนี้ไปเป็นยังไงครับเมย์
ก็เนี่ยค่ะเป็นภาพที่ป้าติ๋มไปทำบุญวันเกิดแล้วก็คืนนั้นล่ะค่ะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บ้านภูวิลล่าเนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยตอนเช้านี่ ยี่สิบแปด เมษายนป้าติ๋มก็ยังไปทำบุญทำทำอาหารเปิดโรงทานเพื่อให้คนยากจนไม่มีกินเนี่ยนะคะก็เนี่ยมีการตักผลไม้ตักอาหารแจกจ่าย
นี่ อ๋อ แกชอบทำทาน
ให้กับคนอื่นแกชอบทำบุญแกชอบทำทานใช่ค่ะ คือปรากฏว่าแล้วมีเรื่องหนึ่งนะที่ผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นปรากฏว่าพอมีการติดตามข่าวเรื่องนี้ไงชาวบ้านก็แหมตามตามความเคยชินน่ะเนาะ
ทำไมอ่ะ เออ
ป้าติ๋มอยู่กับแหม่มมา สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีที่เราบอกใช่ไหม
เออ แล้วยังไง
ปรากฏว่าเมื่องวดวันที่สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
เลขสองตัวมันออกหนึ่งเจ็ดไง
อ๋อเหรอ
แล้วก็เลขสามเออเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งน่ะสามเนี่ยค่ะมีเพจมาให้คุณผู้ชมเห็น
ไหนๆเอาเปิดเพจด้วยหน่อยอยู่มาสิบเจ็ดปีตามที่เราเล่าข่าวแล้วยังไงชาวบ้านว่ายังไง
แล้ว แล้วรางวัลที่หนึ่งอ่ะเลขท้ายอ่ะเลขตรงท้ายเนี่ยก็หนึ่งหกเหมือนกัน
อ๋อสิบหกสิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ด
เออชาวบ้านคิดได้ลึกเนาะ
โอ้ชาวบ้านคิดได้ลึกจริงๆเลยค่ะ
นี่ฮะ และถูกหวยด้วย
แล้วถูก
ดูข่าวแล้วก็เออไม่รู้จะเอาเลขอะไรแทงวะเอาเนี่ยแหละวะดูช่องแปดเนี่ยฮะสิบหก
เออ
สิบเจ็ดปีแทงมันเลย
ใช่ ค่ะ
ถูกหวยฮะ คุณผู้ชมฮะแล้วอ้าวนี่คือภาพความดีแต่เรื่องนี้กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่า อย่าท้อแท้เวลาทำความดีแล้วความดีที่ไม่หวังผลผลของมันก็คือความสบายใจ
ค่ะ
ผมจะเปิดไทม์ไลน์นะฮะก่อนจะจบและเราจะไม่รบกวนป้าติ๋มอีกแล้วหลังจากนี้ให้ป้าติ๋มไปใช้ชีวิตของป้าติ๋ม
ค่ะ
ขอบคุณตำรวจขอบคุณพี่ทนายด้วยเปิดไทม์ไลน์แหม่มสาวหน่อยฮะทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ป้าติ๋มและทั้งหมดนี้คือบทสรุปตามที่ตำรวจบอกแหม่มจากโลกนี้ไปโดยการทำพินัยกรรมล่วงหน้าอย่างถูกต้องชอบธรรมตามกฎหมายให้กับป้าติ๋มเพราะไปทำพินัยกรรมตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบหก เมษายนตามนี้เลยนะครับและ ยี่สิบแปด เมษายนนั่นคือวันที่แหม่มนั่งอยู่ตรงแล็ปท็อปและพิมพ์อีเมลและหลังจากนั้น สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด แหม่มปรับกล้องวงจรปิดเพราะแหม่มกำลังเตรียมตัวแล้วว่าแหม่มจะไม่อยู่อีกแล้วและ ยี่สิบเก้า รอยต่อตามที่ช่องแปดได้หลักฐานมาแหม่มโอนเงินให้ป้าติ๋ม
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน และ ห้าแสน บาทโดยตอนนั้นป้าติ๋มก็ไม่รู้ว่า ห้าแสน คือเงินอะไรและตีหนึ่งสามสิบแปดนะฮะคุณผู้ชมมองขวามือตามกันมาเลยแหม่มส่งอีเมลให้คุณเอ็มมานูเอลรับทราบว่า หลักฐานรหัสตู้เซฟฉันอยู่ตรงนี้นะจัดการเรื่องของฉันให้ด้วยและตีสองห้านาทีแหม่มดับไฟในบ้าน ตีสองเจ็ดนาทีวงจรปิดจับภาพแหม่มถือปืนได้ตามที่ช่องแปดเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ตีสองยี่สิบหกวงจรปิดบ้านข้างเคียงได้ยินเสียงปืนและเก้าโมงครึ่ง ป้าติ๋มขี่รถเข้ามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่และเจอว่าแหม่ม
ค่ะ
เสียชีวิตแล้ว ขณะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกความรักและความผูกพันที่ป้าติ๋ม แกมีให้กับแหม่มนั้น ต้องบอกว่ายาวนานแล้วก็ที่สำคัญดั่งคนในครอบครัว นี่คือสิ่งหนึ่งที่สามีเขาบอกเป็นครั้งสุดท้ายว่าไม่ว่าแหม่มจะป่วย จะเป็นอะไรป้าติ๋มจะอยู่เคียงข้างตลอดจะดึกจะดื่นจะกลางวันถ้าโทรหาป้าจะไปหาทันทีและหลังจากที่แหม่มเสียชีวิตความรักที่ป้ามีให้คือรีบทำบุญให้กับแหม่มจะให้ลูกชายบวชให้และประโยคสำคัญถ้าเห็นภาพคุณลุงร้องไห้เมื่อกี้นี้ลุงบอกถ้าเลือกได้พวกเราจะไม่เอาสมบัติร้อยล้านให้แหม่มมีชีวิตกลับมาคือดีที่สุดถูกไหมฮะ โอ้ยประมาณนี้อ้อแล้วทุกคนถามต่อวันนี้ใครจะดูแลป้าแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับข้อกฎหมาย
ค่ะ
มรดกเป็นของป้าแล้วอย่างชอบธรรมคนที่ดูแลป้าคนนี้ก็คือเอ็มมานูเอลเพื่อนรักของแคทเธอรีน
ใช่
ซึ่งแคทเธอรีนเนี่ยเขียนทิ้งท้ายไว้ว่าคนนี้คือเพื่อนที่ดีที่สุด และที่สำคัญก็คือว่าป้าเองตอนนี้ปลอดภัยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย จะมีคนที่ได้มรดกอีกคือคนทำสระคนที่ดูแลสระน้ำและอดีตสามีเก่า
ใช่ค่ะ
ที่จะได้พูลวิลล่าอีกสองหลังตามพินัยกรรมที่เรานำเสนอ ตอนนี้คุณป้าอยู่ในการดูแลของเอ็มมานูเอลแล้วก็ปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เราทักแชท ไปหาคุณป้า คุณป้าก็ยืนยันนะครับว่าทุกวันนี้ป้าปลอดภัยดี ไม่ต้องห่วงป้า ขอให้ช่องแปดบอกให้หน่อยว่าเอ็มมานูเอลเขาเป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะบอกให้เรียบร้อยจบฮะ